สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่ FC ครับ ก็มาต่อกันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในถ้ำเหล็กไหลนาคราชนะครับ นี่ที่เพิ่นว่าเปิดถ้ำ ทำพิธีเปิดถ้ำเมื่อวานนะครับ เปิดถ้ำเมื่อวันที่ 29 วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน เข้ามาแล้วครับ อ๋อ ฝั่งขวาเข้ามานะครับ จะเป็นพระพุทธรูป ขนลุกครับ เย็น เย็นสงบนะครับ สมบัตินาคาบารมีองค์ปู่ย่า วันให้พิธีนี่นะครับ ซึ่งเป็นถ้ำ เงียบสงบนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ผ่านมาก็แวะมาทำบุญนะครับ กราบไหว้สักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ที่วัดโพธิ์กลาง วัดโพธิ์กลาง ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัยครับ ห่างจากโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่ประมาณ 15 กิโลครับ ก็เชิญชวนมาร่วมทำบุญนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ สถานที่สงบร่มเย็น องค์พญานาคนะครับ องค์พญานาคขาว สงบร่มเย็นนะครับ FC ท่านใดที่นะครับ มาผ่านมาครับ แวะมานะครับ กราบไหว้สักการะขอพรนะครับเด้อ วัดโพธิ์กลาง ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเฮานี่ครับ เห็นทางก็เพิ่งรู้นะครับ ในพื้นที่เพิ่นก็หลายๆ ท่านก็เพิ่งรู้ว่ามีวัดนี้นะครับ คนโกสุม ก็ FC สาวน้อยเฮาก็เห็นจากคลิปเนาะครับเนาะ จากคลิปพี่อังเปาเมื่อวาน ของที่พ่อน้องก้อง ก้องสมุทรนะครับ เพิ่นได้ไปประสบเหตุรถเพิ่นหลงเข้าไปนะครับ จนเกิดไปตกหลุม เดินทางไปต่อบ่ได้นะครับ ก็เลยสืบเนื่องว่ามีผู้หญิงผู้ชายนะครับสองคน วานขอให้พ่อของน้องก้องน่ะมาส่ง จะมาถวายของทำบุญนะครับ เผอิญนะครับ โอ้ ขนลุกเล่าอีกที มื้อนั้นปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ วันที่ 28 ปิดวง ตอนเช้าๆ ช่วงสิเต้ยลานะครับ มีคนเคาะรถพ่อว่า มาส่งวัดแหน่ เพิ่นเอาของสิมาถวายว่าซั่น พ่อก็ประมาณว่าวัดมาเนี่ย วัดหยังนี่ล่ะ กลางๆ จังซี้นะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นวัดนี้นะครับ เหมือนเพิ่นว่าพอมาส่งแล้วน่ะ เห็นแต่ว่าส่งมีลักษณะวัด แล้วก็เพิ่นจะเดินทางกลับ ตอนนี้มีแต่ขับรถไปเนี่ย มีแต่ป่า ตายป่ายูคา สวนยาง เป็นทุ่งนา จนรถได้ไปตกหลุมนะครับ ไปต่อไม่ได้ แต่มาถามอีกที ก็บ่มีไผรู้จักคนนั้น ผู้หญิงกับผู้ชายคนนั้นว่าซั่น เพิ่นว่าหรือเป็นไปได้บ่ จิตทิพย์ กายทิพย์ ญาณทิพย์ เพิ่นอยากบอก อยากส่งข่าวนะครับ ว่ามีสถานที่แห่งนี้นะครับ ส่งข่าวเป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยว แล้วก็สถานที่ร่วมทำบุญ ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวพุทธเฮาบ่นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ก็พาเข้ามาเบิ่ง เย็นครับ เข้ามาแล้วเย็นสงบ บรรยากาศในถ้ำนะครับ เพิ่นทำเป็นถ้ำ เปิดถ้ำ พอดีเห็นท่านเจ้าอาวาสเพิ่นอยู่ ผมว่าจะไปขออนุญาตขอสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ เอา บรรยากาศเงียบสงบนะครับ อาจจะบ่ได้เว้าหลายนะครับ เพราะว่าด้วยบรรยากาศด้วยนะครับ ก็เฮาก็ด้วยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เฮาก็สำรวมกายวาจานะครับ แล้วก็สำรวมทั้งกายใจนั่นนะครับ จิตใจ ถือว่าพักทำสมาธิ สร้าง ตั้งสติทำสมาธิ เพื่อให้เสริมปัญญา ก็ถือว่ามาได้เด้อครับนี่ อาจจะเดี๋ยวจะไปถามท่านเจ้าอาวาสเพิ่น เพิ่นสิมีกิจกรรมหยังบ่หลังจากนี้ไปนะครับ มีกิจกรรมหยังอีกบ่ เฮาก็สิประชาสัมพันธ์นะครับ ส่งข่าวให้พ่อๆ แม่ FC เฮาได้รับทราบกันเรื่อยๆ นะครับ ถือว่าเราก็ช่วยประชาสัมพันธ์ในส่วนหนึ่งกับทางพื้นที่ชุมชนเพิ่นนำนะครับ ในนามที่เรามาทำโซเชียล ทำยูทูบ ทำสื่อนะครับ ในการประชาสัมพันธ์ทางด้าน อันนี้ก็เป็นทางศาสนาวัฒนธรรมเฮานะครับ วัฒนธรรมคือจั่งศิลปะอีสานบ้านเฮานะ หมอร้องหมอลำเฮานะครับ ก็เป็นศิลปวัฒนธรรมแขนงหนึ่งนะครับ อันนี้พุทธศาสนาทางชาวพุทธเฮา วัฒนธรรมของพี่น้องชาวพุทธ คนไทยพุทธเฮานับถือ เฮาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจนำเนาะ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ กับบรรยากาศที่วัดโพธิ์กลาง ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ